วิชัย ผมมีคำถามที่สงสัย ถ้าสายหลับตาไม่สามารถบรรลุธรรมได้ การปฏิบัติสายลืมตาแล้วไปยังสถานที่อโคจร นะ คริสตัล
ครับ
เอมเบอร์ เป็นยังไง
คริสตัลผับปะครับ คริสตัลผับที่เขาไปติดโควิดนะครับ
อ๋อเหรอ เออดีเนาะพวกเรา อ่าอาตมาไม่ประสีภาษาพวกนี้ไม่รู้เรื่อง
ข่าวมันดังครับมัน
ตั้งแต่มีชีวิตเป็นฆราวาสก็ไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้ไม่ไม่ไม่
ผมผมเรานึกว่าไปห้าง
แถว
ฮะ
ผมนึกว่าเขาไปห้างสรรพสินค้า
ห้างสรรพสินค้า
ซอยทองหล่อครับท่าน
อ่าเอา อ่าไปสถานที่โคจรแล้วจะบรรลุธรรมได้ไหม หรือต้องไปอาศัยอยู่ในสถานที่ที่ คนทุนนิยมอยู่อาศัยโดยทั่วไป โอ้จะจะให้ไปสถานที่อโคจรเลย อ่าก็ไม่ควรไปหรอกนะพระพุทธเจ้าก็ไม่ส่งเสริมให้ไปสถานที่อโคจร แม้มาบวชนี่ก็ไม่เป็นเป็นวินัยเลยอย่าไปในสถานที่อโคจร ก็อยู่เป็นสามัญนี่แหละ นะอยู่ไม่หลบเลี่ยงไม่หลบลี้หนีหายนะ ศาสนาพุทธไม่เข้าป่าเข้าเขาเขาทำอยู่กับสังคมสามัญ แต่รู้ว่าที่อโคจรคือที่ไม่ควรไปอโคจรคือไม่ควรไป มันเป็นที่เกินไหม อ่ามัน ไม่ควรจะไป ถ้าเผื่อว่าเป็นที่อโคจรอย่างนั้นนะมันมีกิเลสจัดจ้าน คน อินทรีย์พละอ่อน ก็จะแย่ ถึงแม้คนอินทรีย์พละ กล้าแข็งดีก็ตาม ก็ไม่ควรจะไป ให้มัน ได้หน้า สถานที่อโคจรงั้นนะ มันเป็นถือว่าเป็นแดนนรกแดนอเวจีอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ควรจะไป ยุ่งเกี่ยวเลย ไม่ควรจะไปเหมือนไม่มีอยู่ในโลกดีกว่านะ อยู่กับสามัญ อันนี้ต่างกันนะ ไม่ใช่ว่าจะต้องไปทดสอบไม่พระพุทธเจ้าไม่ให้ไปทดสอบอะไรแต่อยู่กับผัสสะสามัญ ในชีวิตเป็นๆไม่หนีไม่หลบแต่ไม่อวดดีไม่ท้าทาย อยู่กับสามัญแล้วปฏิบัติกับ เหตุปัจจัยจริงๆที่ชีวิตเรา คนที่จะต้องไปเจอกับวิบากหนักๆคุณก็จะมีโจทย์มาเอง คนจะมีวิบากมีโจทย์ไม่หนักคุณก็จะเจอเอง อย่างอาตมาเนี่ยมาถึงปางนี้แล้วอาตมาเนี่ยโจทย์หนักๆไม่ค่อยมี โดยเฉพาะทางโลกีโจทย์โลกีแต่มีโจทย์หนักๆทางธรรม อาตมาเนี่ย มันพ้นทางโจทย์หนักๆทางโลกีแล้ว โจทย์ร้ายๆแรงๆอย่างโลกีไม่มี นะ ซึ่งอาตมาก็เคยพูดหลายทีแล้วว่า แม้จะโดนเตะโดนถีบโดนอะไรอะไรต่างๆนะอาตมาอยู่ทางสังคมไม่เคยถูกด่าถูกว่าไม่เคย แต่มาทางนี้ถูกด่า มาทางธรรมะนี่ถูกด่าด่าแรงๆเลยนะขึ้นโพสต์ขึ้นอะไรอะไรด่าว่าหยาบๆคลายๆด้วย เออตลกอยู่ทั้งโลกอาตมาไม่เคยถูกด่าอย่างเงี้ย แต่มาทำงานทางธรรมนี่ตาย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  <laughs> ทำไมมันเป็นอย่างนี้ไม่รู้ ตลกดี เออ อ่า ถ้าบรรลุธรรมแล้วจะเสื่อมจากธรรมที่บรรลุไหมครับเช่นสถานที่ท่องเที่ยวพัทยาภูเก็ต <laughs> แม่ตอบตายตัวไม่ได้เราจะเสื่อม ถ้าบรรลุธรรมแล้วอ๋อถ้าบรรลุธรรมแล้วนะอาตมาเผลอไปเข้าใจสำสำสำคัญ สัญญาผิด สัญญาชัดขึ้น ถ้าบรรลุธรรมแล้วจะเสื่อมจากธรรมที่บรรลุไหมครับไม่เสื่อมถ้าสัญญาครบถ้าบรรลุธรรมแล้ว เพราะว่าธรรมะพระเจ้านี่ผู้บรรลุธรรมแล้วเนี่ยไม่มีทางเสื่อม จะสัมผัสแต่ต้องกระทุ้งกระแทกกระเทือนยังไงยังไงแรงยังไงมาไงก็ไม่มีเสื่อมแต่ไม่จำเป็นจะต้องไปปฏิบัติโดยไปทดสอบ ไม่ก็ไปทดสอบไม่ต้อง นะ ท้าทายก็อยู่กับสามัญปกตินี่แหละ คุณ